ช่วงเจ็ดประจัญบาน
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับห่างหายกันไปหนึ่งสัปดาห์แอบแวบไปดูบอลที่อังกฤษกลับมากับเจ็ดประจันบานวันนี้ คู่ที่เราพูดถึงก็ เตะกันตั้งแต่ทุ่มสี่สิบห้าเลยครับคู่เอกของวันนี้เลยสำหรับพรีเมียร์ลีกครับเอเวอร์ตันเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นเกมที่ผมว่าสู้กันสนุกแน่นอนเพียงแต่ว่าเอเวอร์ตันชักจะออกอาการเป๋ๆนะครับในช่วงปลายๆฤดูกาลทีมของเดวิดมอยส์สัปดาห์ที่แล้วเล่นในบ้านแท้ๆยังตกรอบบอลเอฟเอคัพแพ้คาบ้านต่อวีแกนมาเลยครับเพราะฉะนั้นการที่ต้องเจอกับเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ของโรเบโตมันชินีที่เน้นทุกช็อต เน้นทุกดอกนะครับแล้วก็ตัวผู้เล่นตัวหลักถือว่าพร้อมนะครับโคโรตูเร่ยาย่าตูเร่ นะครับแล้วก็ยังมีเซโกเกโรรวมทั้งเอดินเชโก คาร์ลอสเตเบสอาจจะมีปัญหาที่เรื่องของการขับรถบนท้องถนนแต่ว่าวันนี้ก็ยังน่าจะลงช่วยทีมได้แล้วผมดูความมุ่งมั่นและฟอร์มที่ค่อนข้างจะคงเส้นคงวากว่าด้วยแล้วผมว่าเอเวอร์ตันของเดวิดมอยส์วันนี้สู้ไม่ไหวนะครับแม้จะเล่นในบ้านผมว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้จะบุกมาเอาชนะเอเวอร์ตันด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งครับ
นี่ <laughs> อ่ะเบื้องหลังนิดหนึ่งครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้บีลัมสิงห์กลับมาอีกทีหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับเกมในวันเสาร์ก็วันนี้แหละครับ นั่นก็คือเกมระหว่างท็อฟฟี่สีน้ำเงินกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ คู่นี้เอเวอร์ตันกับแมนซิตี้เนี่ยเตะก่อนใครเพื่อนนะครับ โอกาสที่ซิตี้จะย่อระยะทางให้มันเหลือเก้าคะแนนเนี่ยก็อยู่ที่พวกเขาแหละครับ แต่ถ้าทำไม่ได้สิบห้าคะแนนแน่นอน เพราะว่าแมนยูน่ะคงจะตบเรดดิ้งมันเลยแหละครับเพราะฉะนั้นทีเด็ดเนี่ยคู่นู้นครับ ส่วนคู่นี้ เบียดจริงๆ แล้วถ้าซิตี้ จะอยู่ในเส้นทางลุ้นแชมป์ต้องชนะ สกอร์น่าจะอยู่ที่ศูนย์ประตูต่อหนึ่งหรือเอเวอร์ตันหนึ่งซิตี้สองครับ เอฟ เอ็ม
สวัสดีครับ อือหือ ไม่เหม็นเหลือเกินนะฮะ วันนี้ก็เจ็ดประจันบานนะครับเมื่อวลีหมิงก็ได้รับเกียรติไปครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวก่อนครับ ขอคุยโทรศัพท์นิดนึง ฮัลโหล ราคาเป็นยังไงฮะอย่าเล่นกีฬา อย่าเล่นการพนันนะครับ ไม่ดี วันนี้เนี่ยแมนเชสเตอร์ซิตี้บุกไปที่กูดิสันพาร์คนะครับ เจอเอเวอร์ตันนะครับ ถ้าชนะวันนี้แต้มก็จะเหลือ เก้า คะแนนนะครับลีหมิงเนี่ยชอบเกมรุกของแมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งเริ่มหลากหลายแล้วก็ลงตัวนะครับ ส่วนเอเวอร์ตันเป๋ไปบ้างเลยครับ ตกเอฟเอครับเนี่ยแพ้วิแกนนะครับ วันนี้โดนแน่นะฮะวันนี้เรือใบเร่นโรดสบายใจไทยแลนด์นะครับ ก็ สาม หนึ่งเอเวอร์ตันนะเชื่อว่าการลุ้นแชมป์ยังสนุกให้ติดตามกัน bye bye ปูนปูนชักกระชักชักกระชัก สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมเก่งมนชัยครับในช่วงเจ็ดประจัญบานวันนี้นะครับนะฮะมาวิเคราะห์วิจารณ์เกมคู่ระหว่างเอเวอร์ตันนะฮะจะต้อนรับการมาเยือนของทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับสองทีมนี้นี่ต้องบอกว่าเป็นศึกแห่งสีฟ้าแล้วก็สีน้ำเงินกันเลยทีเดียวนะครับที่กูดิสันพาร์คในช่วงหัวค่ำนะฮะวันนี้ต้องบอกว่าเป็นเกมที่น่าจับตามองเป็นอย่างยิ่งครับเพราะว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้มาด้วยความมุ่งหวังว่าจะได้สามแต้มเพื่อจะไปไล่ล่าแชมป์กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่นะฮะแต่ว่าเรียกว่าเป็นการไล่ล่าแชมป์แบบเลือนลางเล็กๆแต่ว่าทางเจ้าถิ่นนะฮะเอเวอร์ตันนะฮะก็อยากได้สามแต้มเพื่อที่จะไปลุ้นพื้นที่ ฟุตบอลยุโรปด้วยเหมือนกันนะฮะแต่ว่านะฮะฟอร์มทั้งสองทีมนี่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยทีเดียวนะฮะแมนซิตี้ที่ชนะมาสี่เกมรวดนะฮะแต่เอเวอร์ตันนี่ลุ่มๆดอนๆเลยทีเดียวนะครับนะฮะเพราะฉะนั้นเกมนี้นะฮะผมเลยมองไปที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับจะกำชัยชนะแน่นอนนะฮะแต่ว่าจะชนะมากชนะน้อยเนี่ยต้องไปลุ้นกันในเกมนั้นเองครับ
สวัสดีครับนะพบกับผมนะเฮียกำสมบูรณ์จันทระร่มลำดวนนะฮะกับ รายการ เก้าสิบเก้า กูรูนะฮะในช่วงเจ็ดประจันบานซึ่งวันนี้เนี่ยก็ต้องขอขอบคุณนะฮะทางเก้าสิบเก้า กูรูที่ให้เกียรติ ให้ผมมาวิเคราะห์เกมระหว่างทีมเอเวอร์ตันกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย โดยส่วนตัวสองทีมนี้ไม่ได้เป็นทีมที่ชอบเลยนะฮะแต่ลึกๆแล้วเนี่ยถ้าใจเนี่ยผมจะไปไม่ชอบแมนยูนะฮะผมก็จะเชียร์แมนซิตี้ซึ่งตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าแมนซิตี้เนี่ยก็ยังตามหลังแมนยูอยู่ค่อนข้างเยอะนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าแมนซิตี้มีโอกาสที่จะแซงแมนยูได้ไหมคงยากนะครับแต่ก็ใจลึกก็ยังเชียร์แมนซิตี้อยู่และเกมนี้ก็ยังหวังว่าคิดว่าแมนซิตี้เนี่ยน่าจะมีภาษีเหนือกว่าเพราะว่าล่าสุดเพิ่งไปถล่มบาร์ลี่มาถึงห้าประตูต่อศูนย์นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยในใจคิดว่าแมนซิตี้น่าจะดีกว่า เอเวอร์ตัน น่าจะสักประมาณสกอร์น่าจะอยู่ประมาณสักสองประตูต่อหนึ่งนะฮะประมาณนั้นนะครับยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกครั้งในช่วงเจ็ดประจันบานนะครับช่วงทีดงทีเด็ดนะครับวันนี้ผมสมยศแดงยวนครับก็จะมาอีกแล้วนะครับมาประจำวันนี้เป็นวันเสาร์คู่ที่น่าสนใจก็คือเอเวอร์ตันกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับน่าสนใจทั้งคู่เลยเอเวอร์ตันเองก็ต้องการนะครับพื้นที่ลุ้นเล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับขณะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองก็ลุ้นพื้นที่ที่จะคว้าแชมป์ในฤดูกาลนี้ในการป้องกันแชมป์อีกครั้งนะครับดูทรงแล้วเอเวอร์ตันฤดูกาลอ่าล่าสุดเองก็ทำผลงานไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับแพ้วิแกนมาด้วยนะครับส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นถือว่าทำผลงานได้ดีนะครับผมมั่นใจว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้มีความกระหายนะครับแม้ว่าจะออกไปเยือนโอกาสที่จะชนะเอเวอร์ตันในค่อนข้างที่จะมีสูงเลยทีเดียวครับผมให้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ชนะ สองประตูต่อศูนย์ในเกมนี้ครับ
ช่วงเจ็ดประจันบาน